แบงค์เมื่อกี้แบงค์จะอาจจะวิ่งทะลุกำแพงเหรอ
มีคนอยู่ทางขวานนท์ เห็นไหม
ยิงไม่ได้ รถมัน วิ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยสองตัวเลย
เหี้ยคนไอ้สัส
คนไอ้ที่มันยิงเราเนี่ยแหละ บอทนี่ว่า
ไม่ไปเก็บของเก็บของ
มาร์คส้มมี airdrop นนท์ อ่ะ มันเจ็บหน่อยนะมันอยู่นอกวงว่ะแต่อยู่อยู่ไม่ไกลอ่ะ อันนี้คนนะ
เออ จะเป่าซาไม่ชัด มีอาร์กอะ ไม่ใช่ไม่อาร์คพูดผิดพูดผิดมันเป็นอีกงานหนึ่งฟืนฟืนอีกงานหนึ่งไม่ใช่อาร์ค
กอซ่า เดินเดินเดิน
เออ เกี่ยววงอะไรกันนี่วะ ตีบอทเมื่อกี้นานๆจะเจอสักที เห็นอะไรยากเกินในการวิ่งของมัน ที่วิ่งด้วยคู่กันอย่างนี้
นนท์เห็นละ เออมาร์คเหลืองนะ
เดี๋ยวรอบไปสัก เห็นแล้ว สามตัวเลย ผมไปตวง ที่นี่มันคนนี่ว่า
เอาให้ได้นนท์เอาให้ได้
ไอ้เหี้ย จะตายวงไอ้สัตว์เข้าวงมา
แล้วมึงไปยืนนอกวงทำไม
เออ มันก็อยู่นอกวงไอ้สัตว์ ปาสโมกด้วยเหี้ย หายไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้โห แล้ววงไปทางมันด้วยสัตว์เอ้ยเหี้ยละ โอ้โหวงโคตรเหี้ย
โล่งก็เกิน อยู่ไหนวะ นางส้วมเลยเอ้ยดูตรงก้อนหินนี้
ตรงก้อนหินก้อนหินหน้าส้วมอ่ะ
เออเออเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ เอ้ยมันอยากระวางก้อนหินกูวิ่งเข้างั้นนะ โล่งสัสสัส มันยิงกูมันยิงมันยิงกูมาวะ มองไม่เห็นกูแล้วดิ
อยู่ตรงก้อนหินอยู่ตรงก้อนหิน
เออชาร์จคนละ ชาร์จเลยชาร์จเลย แบงค์ เออเฮียมึงจะวิ่งไปไหนไอ้สัส
เย้
มึงก็ได้แค่วิ่งวิ่งรอบหินนี่แหละ
แผนนอน แม่งสุดยอด